หมอดูทักชีมะปรางนะคะว่ามีเกณฑ์เลิกกับโอบแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่คู่แท้นั่นเองซึ่งมะปรางนั้นก็เคยโพสต์แฉหน้าหมอดูไปแล้วนะคะว่าปลดล็อกคำสาปห้าปีเพราะตอนนั้นเนี่ยด้านมีสินแสออกมาทักนะคะว่าคบกับโอบไม่เกินห้าปีเดียวก็เลิกจ้าเผ็ดมันส์บันเทิง คุณผู้ชมคะวันนี้เดียนมาพร้อมกับเรื่องราวของคนบันเทิงเพียบเลยล่ะค่ะทั้งเรื่องของสาวมะปรางอลิสาเอ่ยพี่ป้องณวัฒน์เอ่ยและอีกหลายๆคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเรื่องอะไรไปค่ะไปไปชมกันเลยดีกว่า อายุอานามเพชรป้องณวัฒน์สามีคนที่ร้อยแปดของเดียนเนี่ยก็ปาเข้าไปหลักสี่แล้วนะจ๊ะ แต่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 ยังเห็นพี่ป้องนั้นครองโสดมานานหลายปียังไม่มีการเปิดตัวสาวใดๆทั้งสิ้นเลยแต่เดียนรู้นะคะว่าถึงจะไม่มีแฟนแต่ระดับป้องณวัฒน์เนี่ยเขาก็มีสาวๆคุยแก้เหงาเหมือนกันนะนะ
มันก็มีคุยมีอะไรบ้างปกติใช่ไหมฮะแต่ถ้าจะเรียกว่าแฟนอะไรก็มันก็ยังแบบคือถ้ามีผมก็บอกอยู่แล้วผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ ไม่ใช่ไม่พร้อมพร้อมแต่บางทีมันยังไม่เจอยังไม่คลิกบางทีเราอาจจะไม่คลิกเขาก็ได้นะหรือเขาอาจจะไม่คลิกเราก็ได้เพราะของอย่างนี้มันต้องคลิกทั้งสองฝ่ายต้องมันต้องเรารักกันอ่ะมันไม่ใช่ว่าฉันชอบเขาเขาชอบเราอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ง่ายที่จะหาเจออะไรอย่างนี้
เอิมสี่สิบสี่แล้วไม่คิดจะมีแฟนหรือแต่งงานจริงๆหรอเนี่ย
ผมก็ไม่ติดถ้าจะมีแฟนหรือจะแต่งงานไม่ได้แต่งงานผมก็ไม่ติดนะครับไม่ได้ห่วงความโสดแล้วก็ไม่ได้แบบไม่อยากแต่งอะไรเลยแต่บางทีเราก็อยากอยู่กับเขาหรือแต่งกับเขาที่เราเพราะเราแบบ ชอบเขารักเขาจริงๆอยากอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแต่งเพราะว่าเฮ้ยอายุมากแล้วรีบแต่งเถอะเฮ้ยเดี๋ยวไม่รู้ไม่ทันใช้เฮ้ยเดี๋ยวใครดูแลตอนแก่ผมว่ามันนั่นไม่ใช่เหตุผลที่ ที่ผมอยากจะแต่งงานผมอยากแต่งผมเออชอบเขารักเขาแล้วก็อยากอยู่กับเขาอะไรอย่างงี้มากกว่า
แต่สามีจ๋าแก๊งเพื่อนๆเนี่ยก็แต่งงานมีลูกมีครอบครัวไปหมดแล้วไม่กดดันเหรอจ๊ะ
ชีวิตใครชีวิตมันนะเราก็มาความสุขของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วช่วงเวลาแต่ละคนผมว่าก็ไม่น่าเท่ากัน
ระวังนะระวังโดนแซวว่าเดี๋ยวจะตามเพื่อนไม่ทันจ้า
ต้องอย่าไปสนใจเพราะว่า มันชีวิตเราชีวิตคู่เราเราจะไปฟังคนอื่นได้ยังไงถ้าเจอก็ดีครับไม่ใช่ไม่อยากเจอเจอก็ดีเลย
หล่อซะขนาดนี้สเปคสาวที่มีจะขนาดไหนกันนะ
มันก็ไม่ได้มีแบบ กำหนดอะไรอย่างนั้นหรอกปกติปกติเจอชอบใช่คุยรู้เรื่องก็น่าจะพอแล้วครับ
อ่ะอ่ะอ่ะไหนยืนยันนอนยันให้มั่นใจหน่อยสิคะว่าตอนนี้ยังโสดชิมิชิมิ
ก็คุยอืมโสดครับ ไม่มีโสดธรรมดานี่แหละเออเพื่อนกันครับผม
เอาเป็นว่าพี่ป้องเนี่ยยังไม่มีใครแต่หัวใจไม่ว่างนะจ๊ะเพราะตอนนี้ฮีสร้างเรือนหอยี่สิบสองล้านไว้รอว่าที่เจ้าสาวในอนาคตแล้วนะจ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครกันนะจริงๆเดียนก็ว่างนะคะพี่ป้องค่ะ เป็นอีกคู่ที่หวีดหวานและคบหากันมานานถึงห้าปีแล้วนะจ๊ะสำหรับสาวมะปรางอลิสากับแฟนหนุ่มโอบนิธิแล้วก็ยังมีโมเมนต์ของคนคลั่งรักมาทำให้เหล่าคนโสดเนี่ยเบปากใส่อยู่ตลอดเวแต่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 ถึงจะหวานหวานกันมานานถึงห้าปีแต่ก็เคยมีหมอดูทักชีมะปรางนะคะว่ามีเกณฑ์เลิกกับโอบแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่คู่แท้นั่นเองซึ่งมะปรางนั้นก็เคยโพสต์แฉหน้าหมอดูไปแล้วนะคะว่าปลดล็อกคำสาปห้าปีเพราะตอนนั้นเนี่ยด้านมีสินแสออกมาทักนะคะว่าคบกับโอบไม่เกินห้าปีเดียวก็เลิกจ้า ทำเอาตอนนั้นมะปรางน้อยหนักมากและกลายเป็นปมอยู่ในใจมาตลอดเวลาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปีนี้ก็ครบห้าปีแล้วนะจ๊ะยังไงดีคะเนี่ย
ก็ตั้งแต่ครั้งนั้นไม่ไปดูอีกเลย ดูเอาตามแบบคร่าวๆหรือเรื่องอื่นไม่ไม่ดูเรื่องความรัก แค่ผ่านไอ้ห้าปีนั้นได้เราก็โอเคแล้วใครข้างหน้าจะเป็นไงก็ก็แล้วแต่แล้วแต่เรา
เรื่องเลขอาถรรพ์ความรักที่เขากลัวกันครบห้าปีแล้วต่อไปก็อาถรรพ์เลขเจ็ดแล้วนะ
ก็อย่าพูดสิอย่าพูดสิไม่มีก็ให้มันผ่านไปมันผ่านมาก็ผ่านไปแล้วก็จะเกิดสิ่งดีๆขึ้น
อ่ะอ่ะอ่ะอะเครไม่สนใจเรื่องดวงหรืออาถรรพ์ใดๆงั้นแพลนไว้ไหมนะว่าจะแต่งกันเมื่อไหร่จ๊ะ
ตอนนี้ก็สร้างเนื้อสร้างตัวกันก่อนก็แบบเก็บงงเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ได้กลับมาทำงานเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาโฟกัสกับงานแล้วก็เราก็โฟกัสกับงานใช้ชีวิตแบบสนุกให้เต็มที่ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงค่อยมาคุยกันตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันขอยินดีกับคนอื่นก่อนดีกว่า <laughs> ไปเต้น after ก่อนดีกว่า <laughs> ของเราอย่าเพิ่งเลย
สบายใจแล้วล่ะเนาะหมอดูคู่กับหมอเดาใครเดาอะไรทักอะไรไม่ดีเราก็เชิดใส่ละกันแต่คนไหนทักแต่เรื่องดีๆเราก็ว่าแม่นแค่นั้นแยกย้ายค่ะแยกย้ายอย่าไปคิดอะไรมาก เผ็ดมันส์บันเทิง